ถือว่าสำเร็จพี่น้องเอ้ยตำข้าว
ได้แล้ว
หลังจากที่ว่าปั้นข้าวปั้นน้ำแล้วก็ น้องๆว่าสิไปตำข้าวพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิติดตามวิถีชีวิตของเพิ่นในตอนแลงเลยว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังแหน่หั้นนะ น้องๆกำลังไปเปลี่ยนเครื่องกำลังมาพี่น้องเอ้ยไปเฮาไปเบิ่งนำกัน อยู่ลุ่มพู้นแหละเพิ่นกำลังกะเกียม เพราะว่าตอนนี้ก็ สามสี่โมงแลงแล้วพี่น้องเอ้ยเพื่อเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ยามมันค่ำ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยติดตามวิถีชีวิตสาวอ้อยสาวจ่อย
วิถีชีวิตของสองไอ้น้องน้องอ้อยน้องจอยล่ะพี่น้องนี่
ว้าเขาเขาเม็ดงามอีหลีเนาะ
แม่นเข้าให้บ่หรือว่าเข้านาน้อง
เข้านา
เข้านาเนาะ
เขาหน้าโอ้
ประเด็นละ ประเด็นละได้แล้วบ่
อืม มันยังเขาเอิ้นนี่บ่ตากะยังบ่
เข้า ก็ยัง
ก็ยัง
เข้าเข้าแห้งเลยบ่สาวอ้อยสาวจอย
เรียเออ ก็แห้ง
แห้งแล้วเนาะ
เออ ต้องตากแห้งเนาะแห้งคักๆแล้วจั่งตำ
เอาไว้ชเราเขาลูกอายุไว้เราไป
ตำใส่หยังตำน่ะบ่ตำ
ตามใส่ตะปาด
ใส่โคกบ่
ตะปาด
โดย
ครกโอ
อืม้
โอเคเนาะ แล้วแล้วเนาะบัดนี้เนาะเอ้า สาวอ้อยก็ยังสิ้นยังบ่ได้นุ่งคักอยู่
ย้อนหลังรำแซง
รอมเสกน้ำใครละของใครก็รู้ของ
เออ
เดียวสาวจ้อยคือมีสองอย่างเลยสาวจ้อย
อันนี้นะสิใช้ห้ำ
ใส่ห้ำ
ใส่หยังเว้าดีๆมันใส่ใส่ห้ำ ข้อยฟังหม้องหนึ่งคือบ่คักปานใด
ใส่ยัง ฮะ
สิใส่
อีมา
ได้จะดัก
ห้ำนี่
ห้ำ
ใส่ห้ำคือว่า ใส่ใส่ห้ำหรือใส่หำ
ห้ำ
ฟังดีๆเด้อพี่น้องเอ้ย น้องๆเพิ่นว่าอยากไปใส่ห้ำเพิ่นว่า
บ่ผิดเนาะ ห้ำมาห้ำห้ำ
แต่ว่า สำเนียงเพิ่นมัน อยากออกเป็นอันนั้นหน่อยหนึ่ง อ่าน้องๆเปลี่ยนเครื่องเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
เจ๊แบบอยากอยากโอ้ย ก็เลยกับยอม
นุ่งเครื่องตัวใดก็ยังงามคือเก่าเนาะ
สิตามข่าวอยู่ไส
อยู่โคกนี่แล้วนี่นะอยู่บ้าน
อยู่เฮือนนี่บ่
อยู่โคกลุ่มนี่
โดย
โอ้ จังไดก็ไปติดตามมาชมกันเลยพี่น้องเตรียมตามติดวิถีชีวิตน้องๆไปด้วยโอ้ยเว้าบ่ได้ออกเลยพี่น้อง
แต่มันเป็นเป็นเพ
มื้อนี้ก็ ระวังตกเด้อน้องล่ะ
เออ ค่อยๆย่างเด้
เออ
ไปจะเลี้ยว ปะดูจ้า เอ๊ะไม่ละเนี่ยเพราะเราให้ไปยา
สาวเผ่าตะโอยพี่น้องเอ้ย กำลังสิเฮ็ดเวียกเรือนเวียกชานตำข้าวตำน้ำ แต่สมัยแต่กี้เป็นครก ครกไม้บ่แม่นบ่บ่าวตา
แม่น
โอ
อันนี้นะชุบก่อยนะแต่โดนแล้วคุกนี่
้บัดเดี๋ยวนี้ อืม
เดี๋ยวนี้ก็ซุเจ้าก็บ่ได้ใช้เด้มันก็เบิดแล้วเด้โคกไม้
อา เมื่อยบ่สาวจ่อย เมื่อยอยู่เนาะ เอา เอา
พอดีมันนะ
อืมเคยตามตลอดอยู่บ่สาวจ้อยสาวอ้อย
กูเมินแล้ว
คุมื้อเนาะ
อืม
อ๋อแบบ
เป็นเวียกปกติเนาะบ่าวบุญตาเนาะ
แม่นแม่นแบบชนบทก็แบบนี้ล่ะ
อา ก็
บางคนก็ตามตามติดวิถีชีวิตสองอ้ายน้อง แต่ละเทื่อบ่ตาไปจับ
มืด ป๊าโธ่
อย่านะ
แอวอ่อนแท้
ต้องได้ใช้เหือใช้แรงหลายเติบเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่น
โอ๊ย ฮัลโหล
แล้วก็ต้องได้ใช้แอวนำ
ฮัลโหลเขาว่า
ลิ้นแอวนำ
เอา
เอ้า
หนึ่งสองเออคักคักคักพี่น้องวิถีชีวิตสองอ้ายน้องก็บ่แม่นธรรมดาพี่น้องเอ้ยคันถ้าผู้ใดได้เป็นแฟนกับสองอ้ายน้องนี่วาสนาบุญแล้วพี่น้อง
อา
ไปไป
เวียกเรือนเวียกชานครบชุดเนาะ
แม่นซอยกันเฮ็ดซอยกันทำนี่ล่ะพี่น้อง
จะปิดกันแล้ว
คันมีผู้บ่าวแล้วก็เปิดใจมันก็บ่ได้เนาะ
เนาะ
แม่น
อืม
คันมีก็ต้องเห็นเนาะ มีแต่บอกเพิ่นแนวนี้แหละ
คันมีผู้เบากับผู้เบาบ่ให้มาถ่ายเลย
แม
โอ่
น
้ แสดงว่ายังถ่ายได้ยังบ่มีผู้บ่าวเนาะ
ยัง
ถ้ามื้อใดบ่ได้ถ่ายน้องอ้อยน้องจอยแล้วแสดงว่าน้องอ้อยน้องจอยมีผู้บ่าวแล้วเด้อพี่น้องอย่าเข้าใจผิดหลายพี่น้องที่บ้านไม่มีโรงสี
ไม่มีจ้า
น้อยๆบางหรือครับถ้า
อา เริ่มมานี่แล้วพี่น้อง
ของสีตายแล้ว
เริ่มแหลกเริ่มมุ่นแล้ว ออกเป็นเม็ดข้าวแล้ว
เจ็ดจุกจิกจุกจิกสุดยอดสุดยอดพี่น้อง
ซอยกันตำ
แม่บ่าวไก่ก็เริ่มสิติดวิถีชีวิตน้องๆแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เออ ต้องให้มันเชิงกลางตลอดเนาะ
แม่
โอ้ ยากพี่น้องเอ้ย กว่าสิได้กินข้าวแต่ละเม็ด บ่แม่นเรื่องของง่าย คือสมัยซุมื้อนี้มันมีโรงสีข้าวเนาะ สบาย
แม่นแม่
น้อยหนึ่งก็เหืออยากแตก โอ้ตำได้น้อยหนึ่งแหละ ฟัดเทื่อหนึ่งพี่น้อง
น้องมีเฟซมีไลน์ไหมครับ พอได้ไหมครับ มีอยู่ครับ มีเฟซอยู่ครับ สาวอ้อย เอฟ ซี ขอเฟซแน่นี่ได้เฟซชื่อ ชื่อเฟซน้อง
น้องอ้อย
น้องอ้อย
สาวอ้อย
น้องอ้อย
สาวอ้อย
สาวอ้อย
ตัวลาวหรือตัวไทย
ไทย
น้องจ้อย
เออสะ สาวอ้อยตัวไทยพี่น้องเอ้ย
สาวจอย
สาวจ้อย
โดย
ภาษาไทยเนาะ
โดย
อันนี้ก็สาวจอยภาษาไทยคือกันเนาะ
แม่นแม่นกดไปเลยพี่น้อง้
โอ
บ่ได้
ลองพิมพ์เบิ่งพี่น้อง
อืม
โพู้นแอวอ่อนขนาด ฟัดฟัดเอาแกบมันออกเนาะฟัดเอาเปลือกมันออกพี่น้องเรียกว่าแกบ
ยาน
เงี้ยเลยลึก
บ่ยาน ฮะ
เงี้ยเลยลึกบ่
เนี่ยก็
อืมหลังจากที่ว่าเราตำได้ระยะหนึ่งแล้วเอามาฟัดพี่น้องเอ้ยฟัดแล้วตำต่ออีกบ่โอ้อันนี้ประมาณจักเทื่อจั่งแล้วนี่
สองสามเทื่อ
สองสามเทื่อโอ้โอ้นี่เด้พี่น้องอืมมันสิเป็นข้าวหอมเด้พี่น้องเอ้ยข้าวบ่ได้ผ่านการผัดการสีอิหยังข้าวเราตำกับมือธรรมชาติกับครกมันสิหอมเวลานึ่ง
ขาวสะอาดเลยเนาะ
เราก็เอาอุ้ย
อาตอนนี้สาวอ้อยกำลังเล่นแอวหน่อยหนึ่ง
ขอบคุณบ่าวบุญตาทีมงานมาครับครับผมขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ
ได้ มันได้ค่ะไหม
น้องอ้อยน้องจอย
นี่บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องในชนบทก็ประมาณส่ำนี้ล่ะพี่น้อง
โอเค ก็เหรอ ที่ยาวน่ะยาวเอามันตั้งที่ กับปุ๊บ เออแปะ
ขาวขนาดจักคนจักข้าวขาวบ่าวบุญตาก็เว้าบ่จบ <laughs> สั่นมักกะล็อกไปอีกบาดหนึ่งจักสิออกต่ำออกสูง
คุณแม่ดูเคยดูอยู่ครับ นี่คุณแม่ครับ
คุณแม่ให้กำลังใจเหรอเมื่อยบ่
สวยน่ารัก
อ้อย
บ่เมื่อย
บ่เมื่อยเนาะพอดีม่วนเนาะพอดีหนาวๆนี่ตำข้าวก็พอดีเหงื่อออกพี่น้องเอ้ยออกกำลังกายตอนแลงๆ
เมื่อยนิดนึง เจ็ดขามามัดอาสิ
โอ้ อันนี้ ห้ำอ่อนพี่น้อง เอาไว้ใส่ห้ำใส่ห้ำ <laughs> ฟังบ่คักมันสิเป็นแบบแนวอื่นพี่น้องเอ้ย น้องก็จะว่าไว้ใส่ห้ำนั่นแหละ
สาวอ้อยพัด พัดเป็นอยู่บ่สาวอ้อย
บ่ได้เป็นส่ำใด
ฮะ บ่เป็น
บ่ได้เป็นส่ำใด
บ่เป็นซำได้
ยังบ่ได้เก่งเนาะเป็นอยู่แต่ยังบ่เก่ง
โดย
อืม โอ้ ขาวบัดนี้เนาะคราวเดียว คันตำปกติแต่หลายๆนี่ตำมื้อหนึ่งจักครกนี่เช้าแลงบ่
ฮะ
ตำข้าวนี่ตำเช้าตำแลงบ่หรือว่าตำไว้หลายๆก็ได้
ตำ
เช้าแลง
ตำ
ตอนเช้าสองตอนแลงสอง
โอ้
อืมโอ้สมควรเนาะพี่น้องเนาะ
แสดงว่าตำหลาย
คันบ่ตำมันก็บ่มีกิน
เออ คันได้โรงสีจะว่าง่ายเนาะ
แม่น
อืม แถวนอกแถวนาเรายังตำข้าวปกติอยู่พี่น้อง บ่ว่าสิผ่านไปหลายๆปีหรือว่าห้าหกสิบปีก็ยังคือเก่า โอ้
เด้
เขาเอิ้นหยังบัดนี้บ่าวบุญตา
เลือกเอาเม็ดตัวยังบ่ทันได้แตก
เออ เก็บอิหยังเขาเอิ้นภาษาซุมเจ้า
เรา
ตื่นโปร
ฮะ
ตื่นโปร
เราโดย
อันโตโรย
เราโดย
เรียนโปร
เรียนเรา
เตียนโตรเตียนโตร
แข่งไหนครับสะหวันนะเขตครับเมืองนองครับ
เออ หลังจากที่ว่าเพิ่น ฟัดแล้วก็เรามาเก็บ กาบข้าวหรือเปลือกข้าวตัวมันบ่ทันแตกพี่น้อง โอ้ถือว่าไวอยู่เนาะ
ก็ไวอยู่คัน
อืมคันมันแห้งมันอันนี้ก็ตำไวเนาะคันมัน
โดย
บ่แห้งแล้วตำยาก
บ่ฮอดสามสิบนาทีเดะ
ฮะ
ว่าเขาเขาตำ
จะเบียเลย
ไวอีหลีเนาะ
เออไวเดะส่ำนี้เดะ
แสดงว่าซองไอ้น้องก็เคยตำแล้วเดะ
ถือว่าชำนาญ
อืม
เออ
อืม โอ้ข้าวมันสิเป็นเม็ดงามอยู่เนาะ ถือว่าสำเร็จพี่น้องเอ้ยตำข้าว
ได้แล้ว
ก็ไวเติบประมาณสามสิบนาที
ครกเดียว
รู้จัก บ่อแก้วไหมครับ รู้รู้จักรู้จักอยู่ครับแขวงบ่อแก้วครับ
ตำคันเราอยากมายามใดเราตำยามนั้นบ่
โดย
โอ้ตำไว้บ่ได้ตำไว้ในถังในอิหยังอัดเมี้ยนนะ โอ้ เวลาอยากมาแล้วตำเอาพี่น้องเอ้ย โอ้
จั่งใดสาวอ้อยสาวจ้อยตอนนี้สำเร็จแล้วบ่ตำข้าว
แม่น
โอ้แสดงว่าตำไวอยู่เนาะ
ไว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 
อืม
รู้แล้วแกไป
เคยตำแต่เช้าฮอดแลงเนาะ
โดย
ก็เลยก็มันก็สิสิชำนาญหน่อยหนึ่งล่ะพี่น้อง
อืม เป็นความชำนาญแหละเนาะ
แม่นแม่น สิ้นสิ้นอิหยังเขาเอิ้นนี่ล่ะ
เออ
สินมุก
สิ้นมุกบ่
โอ
บ่สาว้จ้อยเป็นจั่งใดคือบ่คือบ่ปากเลย
สิน
มีแฟนแล้วบ่
โสด
ยังโสดเนาะ
สงสัยเมื่อยตำข้าวบ่
แม่ นี่พี่น้องสองไอ้น้องกะโอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้กะน้องๆกะสิตำสิ้นแบบชนเผ่าบรูเผ่าโมเผ่ามังกรบ่แม่นเผ่ามงพี่น้อง
กอยตรก
<laughs> โอ้ยบ่แม่นเผ่ามังกรเผ่าตะโอ้ยป้าลงๆลืมพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นสิ้นทางชนเผ่าตะโอ้ยเด้ก็คือน้องๆกะ
เออ
ตัดไอ้นาละมาสดา
สิ ตำสิ้นแบบชนเผ่าบรูเลยพี่น้อง
อืม
ตาดี
มันเป็นเวียกประจำเนาะ
ลาดุก
แม่น
บ่าวตาเนาะ
ตา
แม่น
หลังจากที่ว่านึ่งข้าวเป่าไฟ
เนาะ
ตำข้าวตำน้ำแล้วก็มาตำผ้าตำแพรต่อพี่น้องเอ้ย
ปลายไปล่ะสิ
ตำซิ้น
นะ
เอาไว้นุ่งเอาไว้ขาย
คือบ่ได้ขาย
ตาบาดละตัวนะ
อะ
อยากนุ่งเอง
อย่านุ่งเองเพราะว่าฤดูนี้ก็เครื่องเขาขายฝ้ายเขาขายกาแฟหลายเนาะ
เออ ตำไว้นุ่งเอง
แม่น
ก็เลยขายบ่ได้พี่น้อง
มีพายก็ก็เฮ็ด
เออ หาฝ้ายยากบ่
แม่นแม่น
มันแพง
อืม ส่ำนี้ได้จักผืนนี่ หลายหลายแนวนี้
ลายละสิบพื้น
สิบผืนพู้น
สิพื้นแล้วบ่ส่ำนี้บ่
อืม
อ๋อ
อืมอันนี้ก็อีแม่ของ
อืม
สาวอ้อยสบายดีแน่
<laughs> กันเมือนจ้ะ
สบายดีแน่
เออ
เอฟ ซี แน่
สบายดี
เอออันนี้ก็จะเป็นแม่ผู้ที่สอง
อืม
ว่าใคร
แม่ผู้ที่หนึ่งไปไส
พู้น
อามุกเลย
ฮะ
เพิ่นยังอายกล้องพี่น้องเอ้ย
ไปเอาลูกหน่อย
เอ
แม่สาวอ้อยสาวจ่อย
อ อันนั้นก็จะเป็นอีแม่ผู้ที่หนึ่งพี่น้อง
อืม
ติดระบาดตัวละติ
แบบ
พอดีเอ้ย
อีแม่สองจะจอยกะมีแม่สองคนนะพี่น้องเฮือนซานบ้านช่องกะประมาณซุนี้ล่ะบ่มีหยังล่ะพี่น้องก็จะเป็นซินของของสาวอ้อยสาว
ลืมเคยเหรอ
อืม
จ้อยสาวอ้อยโอ้ยทางนั้นก็จะเป็นซินของสาว
เป็นซิ้นของ สาวอ้อย
สาวจ้อย
น้องสาวจ่อย
แม่น
เปลี่ยนกันตำพี่น้องเอ้ย
เอ้ยยูตาหน้าเป็น
โอ้ สุดยอดหลายเลยครับ
ถือว่าหลายหลายเติบแล้วเพิ่น
แม่น
ตาละยิเยา
ที่พิจิตรสองไอ้น้องกะสองไอ้น้องก็บ่ได้ถ่ายละพี่น้องตำเพื่อนุ่งไว้เองล่ะพี่น้องแบบบ่มีเงินบ่มีคำอยากซื้อขาย
อืม ข้าวยากหมากแพงนะช่วงนี้พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่น
ตำไว้ใช้เอง ไว้นุ่งเอง
โอ้ยพี่น้อง
โอมีสปรายชิตันแล้ว
เป็นปีแล้วเดะว่าตำนี่
ฮะบ่มีปลายเป็นหยังปลาย
เลยไปแล้ว
บ่มีฝ้ายบ่
บ่มีฝ้ายบ่โอ้บ่มีฝ้ายก็คือบ่มีปลายพี่น้องคักๆ
มีปลายชิตันเลย
เออ
ๆโอ้บ่มีปลายสิตำแล้วก็คือบ่มีฝ้ายสิตำแล้วก็เลยก็สาวอ้อยก็สิหยุดล่ะพี่น้องก็ประมาณส่ำนี้ล่ะฝ้ายโอ้
งาม ลายงามพี่น้องเอ้ย ซื้อขายกันบ่แม่นผืนหนึ่งเจ็ดแปดแสนพู้นบ่
แม่นประมาณเท่านั้นล่ะเพื่อสิได้สิ้นนุ่งก็บ่แม่นง่ายเกือบสิฮอดปีเดะตำอันนี้พี่น้องโอ้ยคนลำบากเลยปะเวียกปะงานเด้พี่น้องเพื่อสิได้สิ้นนุ่ง
อืม หลังจากที่น้องๆตำข้าวตำน้ำแล้วก็สิไปไส
สิไปตักน้ำ
น้องอ้อย น้องจ่อย <laughs> สิไปตักน้ำ
โดย
เออ ตักมาใช้บ่หรือว่าตักมา
ตักมาใส่
เออ อยู่ทางใดน้ำสร้างบ่
โมกน้ำดาน
น้ำบาดาลบ่โอ้ทางเทิงพุ่นพี่น้องเราสิติดตามน้องๆไปติดตามบ่
เมื่อยอหลี
แม่น ติดตามวิถีชีวิตน้องๆมื้อนี้หมดมื้อเลยพี่น้อง
โอ้วิถือว่าเวียกหลายสมควรเนาะ
แม่น
แต่ว่ามันเป็นชีวิตประจำวันพี่น้องเอ้ย
เยอะแยะ
อยู่ทางใดทางเทิงพู้นบ่
ใกล้อยู่บ่สาวอ้อยสาวจ้อย
ใช่
เจ็ดเออ มันจะจตนาด้วย
ไป
ไอ้มันดังกัน
อ้าค่ำปานนี้น่ะยังแดดอยู่พี่น้องเอ้ย
บรรยากาศดีเนาะมื้อนี้เนาะสาวอ้อยสาวจ้อยเนาะ
ตอนแลงๆ
กลางคุยกลางแบบนั้น
เป็นปีดออ๋อ
อะไรพูดเด้อ
ไกลเติบเด้พี่น้องเอ้ยประมาณหลักหนึ่งหรือสองหลักพู้นเราย่าง
เรากินแล้ว แม่เรากิน
ลักษณะเขามาสร้างเป็นจุดนะ
แม่น
แล้วก็ไผใช้หลายก็เสียหลาย
เออ
ยังบ่ฮอดครึ่งทางพี่น้องเอ้ยอ้าพู้พู้ทางกงไม้เขียวๆอยู่พู้กายตัวนั้นไปอีกเพิ่นว่า
แม่
เออเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายอีกเนาะ
เป็นไหมเมื่อทางลัด
โค้งไปโค้งมาบัด
บ่มีจักบ่ออยู่ในบ้านนี่น้ำอันนี้จักบ่อนตักบ่อนเดียวบ่
เขตนี้นะเขตทางนี้นะบอนนี้บอนเดียวนี่แหละ
อ๋อไกลเติบ เพื่อสิได้น้ำมาใช้มากินพี่น้องเอ้ย
แต่ละมือแต่ละเวน
แต่ละมื้อแต่ <laughs> ฮอดบ่อนฮอดที่แล้วพี่น้องเอ้ยอ้าย่างจนเมื่อยขะญ้อนน้องๆย่างคุมื้ออยู่ในจุดนี้มีบ่อนเดียวเนาะโอ้น้ำก็ออกดีอยู่เนาะน้ำแห้งอยู่อ๋อ
โอ้
<laughs>
เอวแห้งแท้
บ่แม่นอยากร้ายบ่สาวอ้อยนี่
ให้มันเต็มไว้
เออให้มันออกแรงๆน้ำกับสาวอ้อยนะมันสิออกอยู่บ่ล่ะน้ำนี่
อ๋อ
เอาเบิดจึงเบิดบัดนี้
ค่ะ
เอาแห้งๆแห้งๆปวดน้ำจนกายบ่คุณตาเอ้ย
ไกลไกลลง
ไป
ได้แล้วบ่ได้แล้วเนาะเต็มแล้วบ่บ่าวตา
เต็มแล้วเต็มแล้ว
โอ้ได้จะได้น้ำ
น้องๆตักน้ำเสร็จแล้วน้องๆก็สิกลับบ้าน
ว้าว
พี่น้อง
กลับทางเก่าบ่
แม่น่าเลยเยอะ
เพราะว่าเสาอ้อยกะบ่มีไม้คานสิหากพี่น้อง
ไปเปลี่ยนกระถือมาเดี๋ยวนี้อาจจะถือซอยแบกซอย
อันนั้นคุ ดังหนึงก็แตกแล้วก็เลยเสาอ้อยก็สิจับเอาละพี่น้อง
สองกิโลพี่น้องเอ้ยประมาณสองกิโลหรือสองบาท
ไกลเติบพี่น้อง
จักหน่อยไปฮอดพู้นเราจั่งสิเปลี่ยนเพิ่นให้เพิ่นเมื่อยก่อน
เรียกก่อนอีกบาท
เราจั่งเปิดรับสมัครพี่น้องเอ้ยคนมาช่วยเวียกช่วยงาน
คนไข้ทำไม
ตาย
ค่ะ
เกือบเกือบเอาไปดูน้อยเกือบไปดูกูแต่แต่เกือบน้อย
อะ
เนี่ยก็มาตอกมาฉลามพา
เฮ็ดแนวนอนบ่
คืออยู่ได้คืออยู่ได้
อ้าวเคยหามน้ำอยู่นะแต่ยังน้อยพู้นแหละ
เออ
หากบ่ได้ใกล้ส่ำนี้ดอกแต่ว่ามันชันซื่อๆยังไกลเติบเนาะหาก็ได้ครึ่งทางนี่บ่จักย้านน้ำเบิดพี่น้องเอ้ยฮอดเรือนแต่บ่ได้ยัง
เปลี่ยนระบบ
คอยย่างเพิ่นว่าเฮ็ดแนวนอนแม่เออแบบนั้นแล้ว
คือคืออยู่บ่
เดี๋ยว
ไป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 น้องไป
คักแล้วนะแบบนี้น่ะ
โอ้ยมันก็สิหนักอยู่ได้พี่น้องเพราะว่าน้องๆไปตักน้ำก็เกือบเป็นสองกิโล
หนักบ่ เพื่อสิฮอดจุดหมายเนาะ
แม่น
แล้วก็กลับอีกใกล้สิฮอดเรือนแล้วพี่น้องเรือนสาวอ้อยสาวจ่อย
มันเป็นอันทำไอ้ครับอาหมอเสีย
อ๋อ
เพลงลง
รถหลายเดะยามแลงเนาะ
เอา
โอ้แข็งแรงแข็งแรงพี่น้องเอ้ยสมควรเพื่อสิได้น้ำใช้น้ำกิน
ตอนนี้ก็น้องๆก็ฮอดเรือนฮอดชานแล้วพี่น้อง ว่าน้องๆก็ไปตักน้ำใช้ชีวิตประจำวันก็แบบนี้ตลอดเลยพี่น้องเอ้ย
มันหัวมันแตกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แสดงว่าน้ำน้องๆไปตักก็หมดน้อยแล้วพี่น้อง
โอ้ ตักมาเต็มก็หัวออกคือเก่าเนาะ
แม่นๆ
เมื่อยบ่ซะอ้อย บ่
เมื่อย
ย้านว่าบ่เมื่อย
เมื่อยเมื่อย
เมื่อยหลายเนาะ
ไกลเติบเนาะบ่อนตักน้ำเนาะ
เมื่อย แม่นจุดเกาะกู
ฮะ
เราเพิ่งก็คือ
หว่างหนึ่งนี่ว่าเมื่อยหว่างหนึ่งนี่
แม่น
เมื่อยจะไปตักน้ำมันไกล
เมื่อยแต่ไปตักน้ำ
<laughs>
มัน มันไกลเนาะ เกือบ
แม่
อืม
เป็นสองกิโลพี่น้อง
คันมีบ่อน้ำอยู่นี่คือใกล้เรือนคือสิดีเนาะ
แม่นแม่น
โอ้
มื้อนี้ก็
สาวอ้อยเพิ่นก็
น้องๆไปตักน้ำบาดาลมันก็สิไกลกับเรือนชานพี่น้อง ก็คือประมาณสอง สองร้อย
สองกิโล
สองกิโลเนาะ
ไกลเดะบ่แม่นเดะสองร้อย คันสองร้อยคือไกล
โอ้คันสองร้อยฮอดสุวรรณพู้นแหล้วเนาะ <laughs>
เอ้อ <laughs> ถือว่าไกลพี่น้องเอ้ย ลำบากตักน้ำตักในเพื่อสิเต็ม
นี่น้องๆก็ฮอดเรือนฮอดชานแล้ว เอ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อน้องเด้อ
โดย
โอกาสหน้าอ้ายก็สิไปเยี่ยมยามกันใหม่เนาะ
โดย
มามื้อนี้ก็แบบนี้ล่ะอ้ายตามติดตามติดวิถีชีวิตน้องๆก็แบบนี้ล่ะพี่น้องก็ประมาณส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
<laughs> อืม จั่งพ้อกันใหม่เนาะ
ก็ แม่นๆโอกาสหน้า
มื้อหน้าเราจั่งสิมาใหม่อีกเนาะ บ่บุญตาเนาะ
อืม แม่น เอ้า สบายดี เอฟ ซี แหน่ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย หลังจากที่ว่าเราพาพี่พาน้องไปติดตามวิถีชีวิตของน้องตั้งแต่ตอนเช้าจนฮอดตอนค่ำพี่น้องเอ้ย ถือว่าเฮ็ดเวียกหลายอย่าง ทางผู้แสผู้สาวหรือว่าทางชนเผ่าโต้ยเรานี่แม่นเวียกหนักผู้หญิงพี่น้องเอ้ย ส่วนหลายผู้ชายเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดแต่เวียกทั่วไป อ้าว มื้อนี้ก็สิปิดไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อหน้าจั่งสิมาเยี่ยมยามน้องใหม่กับทีมงานบ่าวบุญตา ว่าสิเพิ่นว่าสิพาไปหาหยอกสาวตะโอ้ยทางพู้น สาวอิหยัง สาวมังกรสาวนี่เพิ่น จั่งท่าเบิ่งคลิปหน้าว่าเราสิไปทางใด แต่ว่าสิวนเวียนวนเวียนมาหาน้องตลอดอยู่ จั่งพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย